วันนี้คุย เรื่องของ รู้จักตัวดีตัวร้ายไหม บางคนเนี่ยปฏิบัติมาหรือว่า มีของเก่ามา มันจะมีเจออยู่สภาพธรรมสภาพหนึ่งที่มันมีสองตัว ตัวดีกับตัวร้าย สองตัวเนี้ย มันจะแย่งซีนกัน จริงๆสองตัวนี้มันก็คือความคิดความจำ จริงๆความคิดความจำมันไม่ได้เป็นตัวเป็นตนนะ แต่สิ่งที่กำลัง โยงใยอยู่ด้านหลังเบื้องหลังที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นตัวเป็นตนก็คือ ตัณหา มันกำลังชักใยอยู่เบื้องหลังทั้งความคิดดีและความคิดร้ายนั่นแหละ ถ้ามันเต็มไปด้วยความไม่รู้อะ มันก็คือคุณทั้งคู่ แต่ถ้ามันมีความรู้แจ้ง มันจะเห็นตามความเป็นจริงเลย ว่าทั้งสองตัวเนี่ย ออกมาจากไหนก็ไม่รู้ อยู่ๆก็โผล่มาเอง ถ้าคุณมีสติเห็นตอนนั้น คุณก็แค่ดูมันไป ดูมันทะเลาะกันทั้งสองตัวนั่นแหละ เพราะอยู่ๆมันก็มาทะเลาะกันเอง อย่าไปตัดสินมันแล้วกัน ว่าตัวไหนจะชนะ ไม่มีตัวไหนชนะหรอก สุดท้ายมันดับหายไปหมดทั้งสองตัวนะ แต่ถ้าไม่มีธรรมะ ไม่รู้จักธรรมะ ไม่มีสติ มันจะ ลากชักจูงคุณไปเลย คนที่มีของเก่ามา จะเต็มไปด้วยความสับสน เพราะมันมีสิ่งที่มันปรากฏ เกิดขึ้นแบบ ไม่รู้จัก ไม่เข้าใจ มันคืออะไร หลายคนเลยวิ่งหาครูบาอาจารย์ คนที่ทำสมาธิมาได้ มีสมาธิได้ในตอนเนี้ย ไม่ได้แปลว่าคุณทำใหม่เอานะ ถ้าคุณมีมามากๆ นั่นคือคุณเป็นของเก่าของคุณหมดเลย เพียงแต่คุณกลับมา ย้อนทำเท่านั้นเอง พอคุณกลับมาลองหยิบ นั่งสมาธิครั้งแรก คุณจะเกิด ความรู้สึกว่าคุณเข้าได้ คุณนั่งได้ นั่นไม่ใช่ของใหม่นะ นั่นคือของเดิมที่คุณเป็นมาแล้ว เรามาพูดถึง ตัว ความจำก่อน ตัวความจำเนี่ย เขามีลักษณะ จำจดจำอย่างเดียว ทำงานจดจำแล้วก็เก็บจดจำแล้วก็เก็บ จดจำแล้วก็เก็บ แล้วพอเวลาที่เขาทำงาน แบบฉายออกมาเขาก็ทำหน้าที่ฉายออกมา ฉายออกมา ฉายออกมา จำแล้วก็เก็บแล้วก็ฉายออกมาจำแล้วก็เก็บแล้วก็ฉายออกมา เขาเหมือนม้วนฟิล์มเขาทำหน้าที่อยู่แค่เนี้ย เขาไม่สนใจเขาไม่เคยรับรู้ว่าสิ่งที่จำมานั้นมันถูกหรือมันผิดสิ่งที่จำมานั้นมันดีหรือมันร้ายสิ่งที่จำมานั้นมันสมควรหรือไม่สมควรเขาไม่มีตัวนี้ มันเหมือนวัตถุวัสดุสสารอะไรบางอย่างที่มันไม่มี การประมวลอะไรในนั้นมีแต่จำอย่างเดียว ความจำ จึงทำหน้าที่แค่จำทำงานแค่จำ แล้วก็ฉายความจำออกมา ความคิดก็เหมือนกัน เขาก็หยิบเป็นตัวที่ทำงาน ต่อเนื่องมาจากความจำ หยิบเอาความจำชนิดนั้นแล้วมาประมวลต่อหยิบความจำชนิดนั้นแล้วมาประมวลต่อ ประมวล เป็นสิ่งดีหรือเป็นสิ่งชั่วร้าย เขาไม่เคยเดือดร้อนกับความคิดดีความคิดร้ายของเขา ตัวเขาเองทำหน้าที่คิดอย่างเดียวประมวลผลคิดออกมา แต่ไม่เคย เลือกหรือตัดสินว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนร้าย เขามีหน้าที่คิดแล้วปล่อยออกมาคิดแล้วปล่อยออกมา เก็บเข้ามาแล้วคิด เก็บเข้ามาแล้วคิด ทั้งออกและเข้า ทำหน้าที่แค่คิดอย่างเดียวเกิดแล้วดับ ส่วนเวทนาเนี่ย มันมีสุขกับทุกข์แล้วก็เฉยๆเวทนาเนี่ยจะเกี่ยวเนื่องกับความคิดความจำ ในลักษณะของความพอใจและไม่พอใจ มันจะเป็นกึ่งกึ่งสิ่งที่ใช้ในการเลือกความคิดเลือกความจำ ถ้าพอใจ เขาก็จะประกบ เพื่อเกิดการ เจตนาที่จะกระทำ หรือตัดสินใจในสิ่งเหล่านั้น คิดแบบนี้ พอใจ ก็เกิดการกระทำคิดแบบนี้ไม่พอใจก็เกิดการกระทำ ไม่ว่าเป็นการกระทำที่ ชอบหรือไม่ชอบมันก็คือเกิดการกระทำ ส่งผลต่อกันทั้งหมด แต่มันส่งผลได้ไม่นาน แป๊บเดียวแล้วก็จากกันไป ประกบกันแป๊บเดียวแล้วก็จากหายกันไป แต่สิ่งที่จะมาแทรกแซงด้วยความไม่รู้ มันคือเรื่องของตัณหา เวทนาประกบกับความคิดหรือความจำ มันจะเกิดความพอใจและไม่พอใจเป็นปกติ เมื่อคิดมันจะเกิดความ พอใจและไม่พอใจ คิดอะไรก็ตาม มันจะเกิดเวทนาทุกครั้ง พอใจบ้างไม่พอใจบ้างหรือเฉยๆบ้าง มันเป็นลำดับสเต็ปของมัน หรือถ้าทางพุทธศาสนาพระพุทธเจ้า ให้นิยามสิ่งนี้ว่าปฏิจจสมุปบาท มันเป็นลำดับเหมือนขั้นบันได ถ้ามีสิ่งหนึ่งจะมีสิ่งหนึ่ง มีอีกสิ่งหนึ่งก็จะมีอีกสิ่งหนึ่ง ไปเรื่อยๆ เวทนาจึงเกิดจากการ ความคิด คิดดีคิดร้าย พอใจไม่พอใจ มันก็เป็นสเต็ปของมัน มันคือธรรมชาติล้วนๆเลยนะ มันก็เหมือนกับพอมีเมฆ มันก็จะมี ในเรื่องของการรวมตัวกันของเมฆ เมื่อเมฆมารวมตัวกันมากๆ มันก็เกิดปรากฏการณ์ที่จะกลั่นออกมาเป็นน้ำฝน เมื่อมีเมฆดำมากๆ น้ำฝนก็เกิดขึ้น มีน้ำฝนก็จะตกลงมาที่พื้นดิน เพราะมีสิ่งหนึ่งจึงมีสิ่งหนึ่ง เพราะมีสิ่งหนึ่งจึงมีสิ่งหนึ่งทุกอย่างเสมอในธรรมชาติ มันประกอบพร้อมไปด้วยสิ่งนี้ จึงเกิดสิ่งนี้ สิ่งนี้ประกอบพร้อมสมบูรณ์ด้วยสิ่งนี้จึงเกิดสิ่งนี้ เหมือนกัน ขันธ์ห้าในตัว ความคิดความจำเวทนา เมื่อมีความจำมันก็มีความสามารถส่งความคิด เมื่อมีความคิดทุกครั้งที่มีความคิดจะเกิดเวทนา เมื่อเกิดเวทนาแล้ว ด้วยความไม่รู้จะเกิดตัณหา เมื่อเกิดตัณหา มันก็เกิดอุปทาน ในความคิดนั้นๆ ในเรื่องนั้นๆ เมื่ออุปทาน เกิดอุปทานแล้ว มันก็เกิดภพเกิดชาติ เกิดการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้น เชื่อจริงๆจังๆในสิ่งนั้น ภพชาติเกิดขึ้นแล้ว การเกิดขึ้นของความเป็นตัวเป็นตน ที่ลงรากของอุปทานปักหลักไปแล้ว รอวันดับอย่างเดียวเลย ถ้าอุปทานเกิดขึ้นแล้ว ปักไปแล้ว ยึดไปแล้ว ร้อยลัดไปแล้ว รอมันดับอย่างเดียว รอบใหม่ ถึงจะค่อยมาว่ากัน เพราะฉะนั้นทุกคนที่นั่งกันอยู่ฟังกันอยู่ตรงเนี้ย คือผลของความไม่รู้หมดเลย ทุกคนมีอวิชชา ความไม่รู้แจ้งในตัวเอง ในรูปธรรมและนามธรรมของตัวเอง จึงเกิดมา ถามว่าแล้วอะไรจะมาแก้ไขความไม่รู้ล่ะ พระพุทธเจ้าเกิดมาแล้ว แล้วก็ผ่านประสบการณ์การเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ในธรรมชาติ ธรรมชาติที่มันมีเหตุปัจจัยของมัน แล้วก่อให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนเป็นเรา เกิดความสุขทุกข์ส่งผลต่อเราอยู่ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ยืนเดินนั่งนอนทั้งหลับทั้งตื่น แม้กระทั่งฝัน ความเป็นตัวเป็นตนตรงเนี้ย มีพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ไปพบหนทาง ที่จะถอดถอนความยึดมั่นถือมั่น เพราะเห็นแจ้งว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน สิ่งที่ท่านทรงไปพบไปตรัสรู้นั้นนะยิ่งใหญ่มากๆ การแก้ไขความไม่รู้ มันก็ต้องแก้ไขด้วยความรู้แจ้ง รู้แจ้งในอะไร รู้แจ้งในตัวเองเนี่ย การไปรู้แจ้งในเรื่องอื่นๆภายนอก เขาเรียกว่าการเรียนรู้ การได้ความรู้ มันก็เหมือนกับเราพบทฤษฎีของพระพุทธเจ้า เราได้ความรู้ แต่ความรู้นั้นจะต้องนำมาประมวล นำมาใช้ นำมาส่อง นำมาเห็น นำมาเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะใช้งาน อย่างเช่น ในการที่จะเห็นตามความเป็นจริงในตัวเองจะต้องใช้อะไรบ้าง อันดับแรกมันต้องใช้สติ ใช้สมาธิ และใช้ปัญญา ในการเห็นแจ้ง 3 สิ่งที่จะต้องมี และมีกำลังของมันอย่างสมบูรณ์ด้วย เวลาที่เราเห็นแจ้งในตัวเองทีละเปราะเนี่ย เห็นแจ้งแล้วว่า มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนาะ ความคิดแบบนี้ อารมณ์แบบนี้มันขึ้นมาเองเนาะ นั้นคุณเห็น นั้นคุณเห็นนะ แค่เห็นนะ แต่ถ้าเห็นแล้ว แล้วคุณเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไม่ได้ คุณไม่รู้โทษ หรือคุณเห็นโทษมันแล้วก็ตาม แต่คุณทำเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นจากโทษนั้นให้กลายเป็นคุณไม่ได้เนี่ย นั่นแปลว่าคุณยังไม่ได้เห็นแจ้ง คุณยังไม่ได้ถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องนั้นๆ อย่างเช่น คุณชอบสูบบุหรี่ คุณรู้ว่าบุหรี่ไม่ดี คุณรู้ว่าบุหรี่เป็นสิ่งให้โทษ แต่คุณหยุดที่จะสูบมันไม่ได้ นั่นแหละ คุณมีทั้งความรู้ แต่ความรู้ไม่สามารถทำให้คุณเปลี่ยนแปลงแก้ไขนิสัยตัวเองได้ เพราะมันคืออุปทานที่ยึดมั่นถือมั่นไปแล้ว การแก้ไขตัวเอง นอกจากมีสติแล้วเนี่ย คุณเลยต้องมีสมาธิ มีกำลังที่จะต่อต้านแรงที่จะเป็นตัณหาที่มันจะดึงลากจูงคุณไป เพื่อไปกระทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ตามความพอใจ ถ้าคุณเคยชินกับความพอใจแบบนั้นแบบนี้ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเปลี่ยน คุณเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ทั้งๆที่คุณรู้ว่ามันเป็นโทษ มันเป็นสิ่งไม่ดี นั่นคือแสดงว่าคุณยังไม่มีกำลังมากพอของสติและสมาธิ ในการที่จะเปลี่ยนแปลง ในการที่จะยับยั้งตัณหาชนิดนั้น มันถึงจะต้อง ดู พฤติกรรม ว่าคุณมีความรู้แบบนี้ แล้วคุณเปลี่ยนพฤติกรรม ตามความรู้ที่คุณมีได้ไหม มันจะต้องสอดคล้องกัน ระหว่างความรู้แจ้งและพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป แต่ถ้าพฤติกรรมของคุณไม่เปลี่ยน นั่นแสดงว่าความรู้ที่คุณคิดว่าคุณรู้แจ้ง มันยังไม่ใช่ความรู้แจ้ง มันเป็นแค่หลงคิดว่ารู้แจ้ง ตรงนี้สำคัญนะ มันจึงจะต้องมีอะไรหลายหลายอย่างที่ทำให้คุณดู ก็เหมือนกับคุณจะไปเลือกคบคน คุณเคยไหม พบคนที่พูดเก่งมากเลย รู้ไปหมด มีทักษะไปหมด อย่างนั้นอย่างนี้พูดเป็นต่อยฝอยเลยเต็ม พูดแบบ เหมือนมีความรู้ดีมากๆ แต่พอถึงเวลาปฏิบัติ เขากลับทำอะไรได้ไม่เหมือน ไม่มีผลเหมือนที่ความรู้ที่เขาพูด เพราะฉะนั้นเราจะดูเพียงแค่คำพูด หรือความรู้ของคนที่พูดออกมาอย่างเดียวไม่ได้ พฤติกรรมคือสิ่งสำคัญที่สุดในการวัด เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆ ความรู้มีเอาไว้รับเข้ามาได้ แต่คุณจะต้องสังเกตด้วยว่าบุคคลที่ให้ความรู้คุณ เขามีพฤติกรรมเช่นไร มีพฤติกรรมในทางสร้างสรรค์ไหม มีพฤติกรรม ที่ส่งเสริม สนับสนุน ช่วยเหลือผู้คนไหม หรือมีพฤติกรรมในทางที่ให้ร้าย ในทางที่ ไม่เคยมีความเอื้ออาทร ต่อบุคคลอื่น คำพูดมันพูดง่ายนะ แต่พฤติกรรมเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าทำไม่ได้อย่างที่พูด แสดงว่าคุณไม่ได้มีความรู้สึก อย่างที่คุณรู้มา จริงๆ มันจึงต้องมีการเปลี่ยนแปลง ดูพฤติกรรม ทำไมจิ๊บถึงพูดว่า ถ้าคุณมีสติมากพอ คุณจะอยู่ทั้งรูปธรรมก็ได้ อยู่กับนามธรรมก็ได้ อยู่ได้ทั้งสองที่ อยู่ที่ไหนก็ได้ เพราะอะไร ถ้า คุณหมดอวิชชาตัณหาอุปทานแล้วจริงๆไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องใดแล้วจริงๆไม่ว่าจะอยู่ข้างนอก ที่รูปธรรม ในส่วนของกายไม่ว่าจะอยู่ข้างใน นามธรรมในส่วนของใจ คุณจะไม่มี การติดข้องในที่ใดๆเลย บริสุทธิ์ทั้งภายนอกและภายใน ความบริสุทธิ์อิสระอยู่ที่ไหนก็ได้ อยู่ตรงไหนก็ได้ แล้วการอยู่ที่ไหนก็ได้ไม่ว่าจะรูปธรรมหรือนามธรรม ไม่ได้แปลว่ามีอะไรรู้อะไรนะ สติ จะเป็นตัวที่ไม่มีที่อยู่ ที่อาศัยไม่มีที่ตั้งที่อาศัย อวิชชาตัณหาอุปทานเมื่อถูกเห็นแจ้งด้วยสติ แล้ว ด้วยสติสมาธิปัญญาที่บริบูรณ์แล้ว อวิชชาตัณหาอุปทานจะอาศัยอยู่ไม่ได้อีกต่อไป จะถูกเพิกถอนตัวเขาเอง เพราะมันแจ่มแจ้งไปหมดแล้ว ทุกอนู ทุกฐานที่ตั้งของอวิชชา มันเลยไม่ใช่การถอดถอนแค่ครั้งเดียวนะ มันมีรอบของมันที่เป็นมรรคผลแล้วก็นิพพาน จิ๊บถึงบอกว่า เสียดาย ที่หลายคน ไปติดในผล ของการกระทำของตัวเอง ไม่ว่าจะไปฝึกในเรื่องของสมาธิ ฝึกสติก็ได้ผลของสติ ฝึกกรรมฐานกองใดก็ได้ผลของกรรมฐานกองนั้น แล้วก็ ติดในผล แล้วเข้าใจว่าบรรลุธรรม เพราะผลทุกกองที่ทำ ทุกๆกองเลยนะ สิ้นสุดของมันจะไปเจอที่ความว่าง ที่ความไม่มีอะไรที่ความไม่เหลืออะไร เป็นไตรลักษณ์ทั้งหมด นั่นคือความจริงความจริงที่คุณไปเห็น แต่ความจริงแท้ที่ยิ่งกว่านั้นคือ คุณถอดถอนมันได้หรือยัง ถ้าคุณถอดถอนมันได้แล้วพฤติกรรมต่างๆในตัวคุณต้องหายไปด้วย พฤติกรรมอะไรบ้างที่จะต้องหายไปมีอยู่ในตำรา ไม่ว่าความคุณธรรมความดีคุณมีสมบูรณ์ไหม ศีลห้าคุณมีสมบูรณ์ไหม คุณเป็นอะไรคุณเป็นฆราวาสหรือคุณเป็นพระสงฆ์ คุณมีศีล ตามทำนองของธรรมที่เขาเขียนมาไหมได้สมบูรณ์หรือเปล่า คุณมีสภาพจิตใจความเข้าใจธรรมะและเข้าใจโลกเข้าใจบุคคลอื่นเข้าใจตนเองเข้าใจบุคคลอื่นแล้วมีพฤติกรรมส่งเสริมเอื้ออาทรเกื้อกูลกันไหมหรือคุณยังขัดแข่งแย่งชิงดีทะเลาะเบาะแว้งบาดหมาง หรือโลภ หรืออยากได้ไม่มีที่สิ้นสุดมีแต่ความต้องการมีแต่ความโหยหา มีแต่ความพอใจและไม่พอใจเป็นที่ตั้ง นั่นแปลว่าคุณยังไม่ได้ถอดถอนอะไรเลยในชีวิตคุณ คุณแค่รู้และเข้าใจว่าคุณเข้าใจและคุณแจ่มแจ้งว่ามันไม่ได้บอกว่าให้คุณไปเชื่อในตำรานะ แต่คุณคิดวิเคราะห์พิจารณาสิ ว่าถ้าคนมันรู้ว่าตัวเองผิดพลาดอะไร รู้ว่าสิ่งไหนในตัวเองคือสิ่งไม่ดี แล้วเริ่มต้นแก้ไขพฤติกรรมเขาต้องเปลี่ยนไปถูกไหม อย่างถ้ารู้ว่า กินน้ำหวานทุกวันมันจะไม่ดีต่อสุขภาพ แต่อดไม่ได้ในการที่จะกินนี่ไง นี่คือสิ่งที่คุณยังตามตัณหาในตัวเองอยู่ คุณยังยึดติดความพอใจในตัวเองอยู่ แต่ถ้าคุณแก้ไขมันได้คุณปรับเปลี่ยนมันได้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามด้วยเหตุผลที่ทำให้สุขภาพคุณดีขึ้นหรือด้วยเหตุผลที่ว่ามันเป็นโทษต่อร่างกายของคุณและคุณต้องการที่จะหยุดไม่ให้มันเป็นโทษเกิดขึ้น เหล่านี้คือการเปลี่ยนแปลงในระดับตามสติปัญญาของคน ว่าคุณยึดมั่นถือมั่นในอะไรหรือคุณไม่ยึดมันเลย เน้นย้ำอีกทีว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้า มีเอาไว้ ให้เห็นโทษ ของอวิชชา ให้เห็นโทษของความไม่รู้ไม่รู้จักตัวเอง ให้เห็นโทษของพฤติกรรมที่มันเป็นเต็มเปี่ยมไปด้วยตัณหาอุปทาน แล้วก็เห็นแล้วถอดถอน คลี่คลายจางคลาย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยนทัศนคติ มองเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงที่มันอยู่ตรงหน้า ว่ามันไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ และพร้อมยอมรับมันและเปลี่ยนแปลงด้วยตัวคุณเอง อย่างเต็มใจ อย่างเห็นคุณงามความดีในสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกสอนไว้และหลงเหลือคำพูดของท่านเอาไว้ให้เราใช้ในทุกวันนี้แหละ ถ้าเข้าถึงความไม่มีตัวไม่มีตน มันจะทำได้ทุกสิ่งอย่าง ที่จะเป็นทางการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ทุกสิ่งอย่างเลยเพราะมันจะไม่ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ของตัวเอง ในความพอใจหรือไม่พอใจของตัวเองมันจะไม่ยึดมั่นในนิสัยเดิมของตัวเองแต่มันจะเป็นไป เกื้อกูลกันไปด้วยความเห็นแจ้ง ว่ามันนอกจากไม่ใช่มีมันไม่มีตัวมีตนแล้ว มันไม่มีตัวเราอยู่ในนั้นแล้ว พฤติกรรมไหน สิ่งไหน ความนิสัยสันดานแบบไหนที่เคยเป็น เคยมี เคยใช้ มันจะปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมไปในทางที่ดีขึ้นต่อตนเองและคนรอบข้าง นี่คือ พฤติกรรมที่จะต้องสังเกตและดูเอาเอง ด้วยตัวคุณเองค่ะ